โอ้น้ำเต็มบ่อเลย
ขิดแล้วนะฮะ
ขีบ
คิด ถ้าดอกมันจะเยอะขนาดนี้นะ
อันนี้พันธุ์อะไร ฮะ อันนี้พันธุ์อะไร เนี่ยตัวหนอนเลย ของอ้วมอ่ะ ดีเป็นต้นสาวไง ทุเรียนอ่ะ เรื่องเขาเนี่ย
นี่ข้างบนฮะ
นี่นี่เพิ่งโละเพิ่งมี
มีเยอะเขาเห็นมาตั้งนานแล้ว
อืมเห็นตั้งนานแล้วมันไม่ฉีดอ่ะหมดเลย
ไม่ก็ชีวิตมาตั้งหัวแน่
โคตรสูง
หรือก็ทำหยอกผม
<laughs>
โน่นไหนตอน
มันล้มเองเลยนะมาเลยน่ะ
แล้วทำอะไรอ่ะ
เออก็ตอนนั้นก็
เห็นแล้วก็ไม่รอให้ฉีดยาก่อน
เขาย้อมผมมิ
แล้วพออีกิ่งอีต้นนู่นอีกอีกนู่นน่ะอีต้นอีกิ่งยืนไปของอีโก้กันน่ะ
โอ้ย
เชฟ
เนี่ยส่วนเนี้ยหมดเลยเนี่ยเป็นของไอ้นั่นเป็นไอ้นั่นหมดเลยเนี่ย
น่ารักจัดว่ะ
คอกหมดเลยเนี่ย
กิ่งติดก่อนหมดน่ะ
พี่ลมเสียวไหม เสียวไหม
ไอ้เชือกเก่าๆท่านนั้นก็พุก
ชินแล้วครับก็
นั่นโอ้ย
น่ากลัวจัดอะข้างบนมันต้องต้องวิววิวแน่ๆเลยตอนลมพัดอะ โอ้ยดูดิ
หนูเงี้ยเองขึ้นไม่หยอดเร็ว
เออ พี่เองไม่กลัวเลยอะ โอ้ <laughs>
แล้วแล้วทีนี้ไอ้
โคตรสูงอะสูงมาก
เจ๊ทำไมเนี่ยเหรอ ฮะ
นี่น้องขิดนะฮะ น้องขิดไปไม่ได้นะฮะ เสียดายอ่ะ แอะ จำเป็นต้องเอาออกฮะ
ไหน
มันไปขึ้น มันไป ขึ้นกันหลายลูกเกินนะคะ แล้วกิ่งมันแบบกระจ้อยหนึ่งก็ต้องเอาออกฮะ
ที่ไหนอ่ะ
เสียดายอ่ะ เริ่มโตมากๆแล้วนะเนี่ย แล้วหลายลูกเลย เยอะอะ เยอะมาก
อืมทิ้งนาง
หาเชือกโยงนะฮะ เชือก ก็จะให้คนงานโยงกันข้างบน แล้วล่าสุดขึ้นไปสูงเกิน สูงมากแม่ ดูนี่ สุดแล้วนั่นน่ะ จะบอกว่าบันไดอ่ะ มัน มันสามารถยืดได้ สูงที่สุดก็แค่นี้ละค่ะ บันได ก็คือบันไดไม่พอกับความสูงของต้นไม้นะ ก็คือสูงมาก แล้วล่าสุดคนงานขึ้นไปปลายแล้วอะ เวลาที่ลมพัดมามันจะมีความแบบโยกเยก วิววิว ข้างบนบอกว่าชินแล้ว ข้างล่างคือเสียวข้างบนหล่นลงมามากเลย ข้างบนเป็นไงบ้าง <laughs> จะพาไปดู มังคุดนะคะ เราตั้งใจอยากเก็บมังคุดมากๆเลย ปีนี้เราต้องได้ มังคุด หลายบาทแน่นอน เรามั่นใจ <laughs> ใช่หรือไม่นะ โอ้ ลูกกำลังโตแล้วนะฮะ รอเขาดำ แต่ก็อีกนานอยู่ค่ะ นี่ไง ว้าว ฉันเห็นแล้วนะ นี่แน่ ว้าว เอออะ นี่ไง เออ เดี๋ยวเราก็รอเขาเขียนฝานี่เราก็ ฝาย ธรรมชาติมากๆนะคะ นี่สวนน้องหนูเล็กนะคะ นี่แน่ น้ำลึกนะคะ บรรยากาศประมาณนี้เลย
ผมก็ใช้น้ำไหลน้ำว่า
สวยมาก เนี่ย น่ารักมาก ดูสิ น้องกำลังมาค่ะ โอ้โห อีกนานอยู่นะ แต่ไม่เกินรอ ไม่เกินอึดใจ นี่ น่ารักไหม
เอาจะไม่คลาน
โอ้ my god อยู่แบบนี้มันต้องเอาออกอ่ะเนี่ย
ตอนนี้ได้
โอ้โห โอ้โห เสียดายจุง โอ้ my god มันอยู่ติดกันเกินไปนะคะ จะต้องเอาออกนะคะ คัดออกนะคะ ลูกตะมุตะมิ
มันจะยุง
นี่ โอ้โห ไข่แมวมากดูสิ
เป็นลัก หมอน
ดูความจมุจะมิของเขานะคะ
หมอน
ไข่น้องแมวมาก ดูสิ
อย่างนี้นะมอนเดียวอย่างนี้
กิ่งโคตรอ่อนอ่ะอันนั้นอ่ะ
ต้องต้องเอาตะแคงหน่อยไปเถอะไปเถอะไปทำไหม
ตะแคงทางไหน
พี่ลมก็ใจสู้จัด
เอาตะแคงเวลา เอาตะแคงนิดนึง
ไปทางนี้เหรอ
ครับ เวลามัดแล้วค่อยดึงแล้วค่อยค่อยนี่
โอ้ยอย่าดึงมากอย่าดึงมาก
เอา แกให้พี่โดนเอยอดดิขยับยอด
เอามาคือจะดันกลับ
ให้ได้ช่องลูกบนด้วย
ฮะ
ขยับให้ได้ช่องลูกบนด้วยดิ
อืม
ไม่มันมัดก่อน
เออมันแต่ขบวนกูมัดติดได้แล้วนั่น
เอาลูกเดียวนะลูกปลายเนี่ย
โอ้โหโยงต้นหนึ่งเป็นชั่วโมงนะคะ
ไม่เอาหรอกเหลือรู้ว่าอะไรวะ
ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะ โอ้โห
ลูกปลายไม่ไผ่อะไร
เข้าใจละ เข้าใจเลยอ่ะ